สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้เราจะมีช็อตเด็ดๆระหว่างเหยินโจ๊กเกอร์ ปะทะก้องนะครับไปดูช็อตเด็ดๆกันเลยนะครับ รู้สึกว่าก้องจะหน้าแตกเย็บหลาย
กล้องก็ไม่เป็นรองนะครับ
มีเวลาไม่เยอะครับในรอบไฟของเราอาชีพ
โดนหมัดตรงไปครับหล่นไปครับ เหยินโจ๊กเกอร์โดนหมัดตรงครับหล่นไปโดนนับไป
เหยินต้องเอาคืนแล้ว
ขอบคุณคนดู 1,000 คนครับ
โอ้โห
แรงเริ่มหมดแล้วกล้องอ่ะ
ใจยัง
ขอหัวใจรัวๆนะครับ คู่สุดท้ายแล้ว
ลอยไปเต็มๆครับตีได้ไหม ตีได้ไหมเหยินพยายามเล่นได้แล้ว
กล้องหมดครับกล้องหมด
ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย
ที่โดนลูกตามน้ำนะครับแตกครับน่าจะฟาวนะครับถ้ามองจากสายตาเมื่อกี้นะครับ โดนลูกกรรมการห้ามแล้วครับซ้ำครับตามน้ำมาครับ ลูกตามน้ำครับ
ปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย เชื่อว่าคนดูยังส่งกำลังใจและรอดูคู่นี้อยู่นะครับเดี๋ยว โอเคครับยก